กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา
กราบสวัสดีสวัสดีเบิร์ดสุขสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTL Anny อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้กลับมาพบกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเด้อเนาะก็ซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็มีผลงานเพลงมาฝากมาตอนเบิร์ดสุขสุขคนอีกคือเก่าเช่นเคยนั่นเองเนาะผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลง cover จากน้องLAOR HOURS หรือว่าน้องญาญ่าจาก Cambodia นั่นเองเนาะเพลงที่น้องญาญ่าเอามา cover ก็มีชื่อว่ารักเธอไม่มีวันหยุดเนาะศิลปินนี่จากศิลปินต้นฉบับจากประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อศิลปินมีชื่อว่าอ้อนเกวลินนั่นเองเนาะโอเคพี่น้องแอนนี่บ่ได้ reaction เพลงของน้องญาญ่าโดนแล้วแล้วก็บ่ได้ฟังเสียงของน้องญาญ่าโดนแล้วเฮาไปรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยว่าสิเป็นจังใดนั่นเองไปกันพี่น้อง รักเธอไม่มีวันหยุด สิเป็นจังไดเนาะรู้สึกตื่นเต้น โอ้ สวยแท้ ป๊าด
จากกันจึงรู้ความจริง ไม่มีแล้วใคร ที่จะรักฉันและจริงใจ
โอ้โห
เทียบเท่าเธอได้เลยคงไม่มี กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน
โอ้เสียงดี
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทงทิ้งให้ฉันเดียวดายอยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด
อ้าวมักมัก
พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักยิ่งรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน
โอ้น้องญาญ่าคือแบบ งามขนาด
รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ
โอ้คือแบบ จังสี่เลยพี่น้อง
อดีตที่ฉันเคยทำ
โอ้สวยสวยสวย
ให้เธอช้ำใจ ขอโทษเธอนักถ้ายังไม่สายเกินไปโปรดอภัยให้กัน
อืม
กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา
โอ้ ละมุนแฮง
จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทงทิ้งให้ฉันเดียวดายอยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด
คืองามคักแต่ว่า
พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักยิ่งรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน
อื้อหือแบบ สุดยอดเลยอ่ะงามคัก
รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ หากต้องขาดเธอไปฉันไม่เหลือใครอีกแล้วเฝ้ารอจนป่านนี้ยังไม่มีเลยวี่แววหรือว่าเธอมีใครแล้วจริง
อืม
ไม่ห่วงไม่เหลือเยื่อใยอีกแล้ว
อือหือ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอที่สุด
เก่งอ่ะสุดยอดเลย
รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกสุดใจ
โอ้ มองกล้องทีนึงนี่เออละลายเลย
อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักยิ่งรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันยังรักเธอ
โอ้โห บ่อยากสิเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง <laughs> คนละเพลงกัน <laughs> ก็คือแอดดี้แบบ อึ้งในเสียงของน้องญาญ่าแฮงก็คือแบบบ่น่าเชื่อว่าน้องญาญ่าสิร้องเพลง ประเทศไทยได้ชัดปานนี้พี่น้องเนาะก็คือน้องญาญ่าเสียงใสแฮงแล้วเพลงนี้น้องญาญ่าเฮ็ดออกมาได้จังซี่เลยพี่น้องเฮ็ดออกมาได้ดีคักอาจสิมีบาง เขาเอิ้นว่าหยังก็ cover แบบ สำเนียงแบบบ่ค่อยชัดนะมันน่าฮักแฮงพี่น้องเนาะก็มีแบบบางท่อนก็ชัดบางท่อนก็บ่ชัดแต่ว่ามันเป็นสำเนียงที่น่าฮักเป็น cover ที่น่าฮักเฮาฟังแล้วเฮาก็ยิ้มไปเฮาฟังแล้วเฮาก็เคลิ้มไปก็คือเสียงของน้องญาญ่านี่ละมุนแฮงพี่น้อง เสียงบ่ได้ละมุนอย่างเดียวเด้หน้าตาละมุนนำเนาะก็คือน้องญาญ่าของเฮานี่ใหญ่ขึ้นเป็นสาวขึ้นพี่น้องเบิ่งแล้วก็ เซ็กซี่แฮงเนาะแอนนี่เบิ่งแล้วแอนนี่หลงเลยพี่น้องยิงสายตาของน้องญาญ่านี่จังซี่เลยโอ้ก็คือสุดยอดแล้วก็งามแฮงพี่น้องเนาะแล้วน้องญาญ่า cover เพลงนี้ออกมาได้ดีคักเนาะถึกใจแอนนี่หลายเด้อเนาะโอเคพี่น้องถ้าผู้ใดคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์ให้แอนนี่อ่านเด้อแอนนี่มักอ่านคอมเมนต์นั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้แอนนี่ก็ขอฝากเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อก็พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะสบายดีบ๊ายบาย